สัญญาจะซื้อจะขายบ้านคืออะไรสำคัญขนาดไหนกับคนที่กำลังจะขายบ้านหรือว่าคนที่กำลังจะซื้อบ้านมีรายละเอียดอะไรที่เราต้องรู้บ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันครับ สวัสดีครับผมวิน Guru Living นะครับวันนี้ฮะเราจะมาคุยกันอีกถึงหัวข้อสำคัญอีกหัวข้อหนึ่งครับสำหรับคนที่กำลังวางแผนไม่ว่าจะขายบ้านหรือกำลังจะซื้อบ้านครับทั้งสองอย่างนี้ไม่ว่าเราจะซื้อบ้านหรือเราจะขายบ้านเนี่ยมันจะมีเอกสารสำคัญตัวหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องครับเอกสารตัวนั้นคือสัญญาจะซื้อจะขายบ้านครับหรือที่ดินหรือทาวน์โฮมหรือคอนโดอะไรก็ตามที่เราจะไปซื้อหรือไปขายนั่นเองครับซึ่งผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังอย่างละเอียดในคลิปนี้เลยฮะสัญญาจะซื้อจะขายคืออะไรนะครับสัญญาจะซื้อจะขายคือสัญญาที่ทำขึ้นนะครับระหว่างสองฝ่ายระหว่างผู้จะซื้อกับผู้จะขายนะครับทำขึ้นเพื่อตกลงข้อกำหนดตกลงเงื่อนไขและใส่รายละเอียดต่างๆของทรัพย์ที่เรากำลังจะทำการจะซื้อหรือจะขายกันนะครับและเอกสารฉบับนี้สัญญาจะซื้อจะขายฉบับนี้มีผลบังคับใช้ทางกฎหมายนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับผิดสัญญาไม่ว่าจะเป็นตอนแรกผู้ขายบอกว่าจะขายพอผ่านไปสักเดือนนึงเรากำลังทำเรื่องอยู่อยู่ดีๆผู้ขายเปลี่ยนใจบอกว่าเออพี่ไม่ขายแล้วนะตรงนี้เราสามารถเอาไอ้สัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยไปฟ้องร้องผู้ขายได้นะครับหรือผู้ซื้อนะฮะผู้ซื้อบอกว่าจะมาโอนนะครับในสิ้นเดือนนี้แต่พอสิ้นเดือนแล้วก็ไม่ยอมโอนยังดึงระยะเวลาต่อไปอีกนะครับหรือทำเป็นเมินเฉยนะฮะไม่มาโอนสักทีตรงนี้ผู้ขายก็สามารถเอาสัญญาฉบับนี้ไปฟ้องร้องผู้ซื้อได้นะครับดังนั้นเห็นไหมครับว่าสัญญาฉบับนี้มีความสำคัญมากๆทั้งในแง่ว่าเราเป็นผู้ซื้อหรือเราเป็นผู้ขายนะครับสำคัญมากๆซึ่งในตัวสัญญาครับจะมีการใส่รายละเอียดหลายๆอย่างคือไม่ใช่หลายๆอย่างแหละคือใส่รายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับทรัพย์ที่เราจะขายรายละเอียดของเราผู้ซื้อเขาผู้ขายนะครับลงไปในนั้นอย่างละเอียดเลยฮะซึ่งจากนี้เดี๋ยวผมจะมาไล่แต่ละส่วนอย่างละเอียดให้ทุกคนฟังกันนะครับหนึ่งนะครับข้อมูลของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับในกรณีนี้ผู้ซื้อเนี่ยในสัญญาจะเรียกแทนตัวว่าผู้จะซื้อนะครับคือยังไม่ได้ซื้อกำลังจะซื้อเขาเลยเรียกว่าผู้จะซื้อครับในส่วนผู้ขายครับเขาจะเรียกว่าผู้จะขายนะฮะซึ่งในส่วนแรกเนี่ยที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือชื่อนามสกุลอายุเลขบัตรประชาชนที่อยู่เนี่ยถูกต้องไหมสะกดถูกต้องไหมมีคำผิดไหมตัวเลขถูกต้องทั้งหมดไหมนะครับทั้งในส่วนของผู้จะซื้อและผู้จะขายนะฮะต้องไปตรวจสอบให้รอบคอบนะฮะว่ามีคำผิดตรงไหนหรือเปล่าครับส่วนที่สองครับคือรายละเอียดของทรัพย์ที่เราจะทำการจะซื้อหรือจะขายนะฮะรายละเอียดตรงนี้ก็ต้องมีทั้งหนึ่งเลขโฉนดนะครับขนาดที่ดินลักษณะตัวทรัพย์นะครับลักษณะตัวทรัพย์ก็เช่นเป็นอะไร เป็นที่ดินเปล่าหรือเปล่า หรือเป็นบ้านเดี่ยว เป็นอาคารชุด เป็นทาวน์โฮม เป็นอพาร์ตเมนต์ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ และที่ตั้งของทรัพย์ทรัพย์นั้นครับ รายละเอียดตรงนี้ก็เป็นรายละเอียด part ที่สำคัญมากๆนะครับ พวกเลขโฉนดนะครับ เนื้อที่ดินต่างๆนะฮะ เราก็ต้องเอาข้อมูลจากหน้าโฉนดของผู้ขายนะครับ มากรอกตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับ เน้นว่าต้องถูกต้องนะฮะ ถึงจะมีผลบังคับใช้ตามกฎหมายนะครับ ระมัดระวังให้ดีนะครับ part ที่สามครับ คือราคาซื้อขายและการวางเงินมัดจำครับ part นี้ก็ต้องตกลงกันให้ดีนะฮะว่าเราจะทำการซื้อขายกันที่เท่าไหร่นะครับ เช่นทำการซื้อขายกันที่ล้านหนึ่งในสัญญาก็ต้องเขียนว่าหนึ่งล้านบาทนะครับ ต้องตรงกันนะครับ เน้นย้ำว่าต้องตรงกันนะฮะและอีกส่วนหนึ่งที่ต้องมีเสมอนะครับ นั่นก็คือการเก็บเงินมัดจำนะฮะ การเก็บเงินมัดจำจากผู้ซื้อเนี่ยจะทำให้ผู้ขายเนี่ยมั่นใจขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ หรือเป็นการการันตีว่าผู้ซื้อเนี่ยจะไม่ทำผิดสัญญานะครับ หรือถ้าเขาทำผิดสัญญาเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะลิบเงินในส่วนนี้ไปก่อน หรือจะฟ้องร้องอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปในรายละเอียดในสัญญาจะซื้อจะขายได้นะครับ แต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยก็แค่ลิบเงินมัดจำก็น่าจะโอเคแล้วนะฮะ โดยส่วนมากนะครับ ในส่วนเงินมัดจำอันนี้ครับก็ต้องแล้วแต่ตามตกลงนะฮะระหว่างผู้จะซื้อและผู้จะขายว่าจะวางเงินมัดจำเท่าไหร่บางคน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีหรือ หมื่น สองหมื่น สามหมื่น แล้วแต่ตกลงครับ อันนี้ไม่ได้มีเลขฟิกตายตัวนะครับ สี่ครับ เรื่องค่าใช้จ่ายณวันโอนที่กรมที่ดินครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปซื้อขายบ้านกันเนี่ย เราจะต้องไปโอนที่กรมที่ดินเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับยังไม่ทราบว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรที่เราจะต้องจ่ายวันที่เราไปโอนบ้านบ้างเนี่ย ผมได้ทำคลิปนะครับ อธิบายเรื่องค่าโอนไว้อย่างละเอียดแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันได้ คร่าวๆดังต่อไปนี้ฮะ มันจะมีค่าใช้จ่ายอยู่สักห้าตัวหลักๆครับตัวแรกคือค่าโอนนะครับ ตัวที่สองค่าจดจำนอง ไอ้ค่าจดจำนองเนี้ยถ้าเรากู้ธนาคารมันก็จะมีนะนะครับ ตัวที่สามคือค่าอากรสแตมป์นะครับ ตัวที่สี่คือค่าภาษีธุรกิจจำเพาะ และตัวที่ห้าตัวสุดท้ายคือค่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับ ซึ่งทั้งห้าตัวนี้นะครับ เราจะต้องทำการตกลงกับผู้จะซื้อและผู้จะขายนะครับว่าใครจะต้องรับผิดชอบนะครับ เพราะเอาเข้าจริงๆไอ้ห้าตัวนี้ถ้ามันรวมกันมันก็เป็นเงินจำนวนเยอะพอสมควรนะครับ ก็หลักแสนบาทนะฮะดังนั้นเนี่ยต้องตกลงกันให้เรียบร้อยนะฮะ ตั้งแต่วันที่ไปดิวซื้อบ้านกันแล้วว่า เออพี่ตกลงพี่ออกค่าโอนนะ เดี๋ยวผมออกค่าจดจำนอง หรือทั้งหมดเนี่ยแบ่งกันคนละครึ่งนะ หรือน้องออกทั้งหมดเลยนะครับ พี่ไม่ออกเลยเลย แบบนี้สามารถทำได้ ซึ่งต้องตกลงลงไปในสัญญาจะซื้อจะขายนะครับ เขียนให้เรียบร้อย จะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันไงฮะ วันที่ไปโอนว่า อ้าว ทำไมพี่ไม่ออกเลยอ่ะ ทำไมให้ผมออกคนเดียว หรือทำไมครึ่งครึ่ง ทำไมพี่ไม่ออกหมดเลยปัญหาพวกนี้จะจบไปครับ ถ้าเราเคลียร์กันให้เรียบร้อยในสัญญาจะซื้อจะขายนะครับ ดังนั้นตกลงให้ดี คิดคำนวณให้ได้ว่ามันกี่บาทนะครับทางที่ดีอย่างที่ผมบอกไปครับว่าจริงๆเราในฐานะผู้ซื้อหรือผู้ขายเนี่ยควรจะคำนวณพวกค่าใช้จ่ายณกรมที่ดินให้เป็นเพื่อที่จะวิเคราะห์แล้วก็วางแผนการตั้งราคาได้อย่างถูกต้องนะครับก็ใน part การคำนวณก็เข้าไปดูในคลิปที่ผมเคยทำไว้ได้เลยนะครับส่วนที่ห้าครับคือส่วนของระยะเวลาในการส่งมอบนะครับนั่นก็คือระยะเวลาในการปิดดีลนั่นเองนะฮะโดยส่วนมากแล้วในสัญญาก็จะกำหนดสักประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ วันก็เป็นค่ามาตรฐานนะครับไอระยะเวลาการส่งมอบตรงนี้ครับมันจะช่วยป้องกันผลประโยชน์ทั้งในฝั่งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับให้มีการโอนให้เรียบร้อยในกรอบระยะเวลาที่กำหนดครับส่วนที่หกนะครับคือเงื่อนไขอื่นๆนะฮะว่าบ้านหลังนี้มีอะไรแถมให้บ้างไหมหรือบ้านหลังนี้ขายใน condition อะไรนะครับสามารถใส่ลงไปในสัญญาจะซื้อจะขายได้ซึ่งในส่วนไหนเฟอร์ตัวไหนเราไม่อยากให้เราก็ไม่ต้องใส่ไปนะครับหรือเราจะให้ส่วนไหนแล้วก็เขียนเขียนเขียนไว้นะครับจริงๆตรง part พวกนี้แม้ว่ามันจะดูเป็น part ยิบย่อยแต่ผมก็ว่ามันสำคัญทุก part เลยนะครับซึ่งควรจะใส่ใจแล้วก็ลง detail ในทุกๆ part เลยนะฮะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะบ้านหลังหนึ่งมันไม่ใช่ร้อยสองร้อยอะครับนะควรจะใส่ใจใส่ detail ให้เยอะๆครับ part ที่เจ็ดครับคือ part เงื่อนไขการผิดสัญญานะฮะ part นี้ก็เป็นอีก part ที่สำคัญนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยเขามีผลบังคับใช้ตามกฎหมายดังนั้นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผู้จะซื้อหรือผู้จะขายถ้าเกิดว่ามีการทำผิดสัญญานะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ดีๆว่าจะขายอยู่ดีๆก็ไม่ขายหรือไม่ยอมโอนสักทีนะครับบอกจะซื้อแล้วไม่ยอมซื้อเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยอย่าง part แรกที่ผมบอกไปว่ามันจะมีการเก็บเงินมัดจำใช่ไหมโดยส่วนมากผู้ขายจะไม่ค่อยเป็นกังวลหรอกครับก็ถ้าผิดสัญญาแล้วก็ยึดมัดจำไปแค่นั้นเองซึ่งเงินมัดจำส่วนมากมันก็หลักหมื่นทั้งนั้นนะครับก็โอเคอยู่นะฮะแต่ในฐานะเราในฐานะผู้ซื้อเนี่ยครับผมว่าจะต้องใส่ข้อมูลในส่วนนี้ไว้ด้วยว่าถ้าเกิดว่าผู้จะขายเนี่ยทำผิดสัญญานะฮะอยู่ดีๆบอกขายแล้วไม่ขายเฉยเลยเนี่ยทำให้เราเสียโอกาสเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเนี่ยเราสามารถปรับนะฮะหรือเรียกเงินอะไรได้บ้างตรงนี้ใส่ไว้ในสัญญาจะซื้อจะขายในหัวข้อนี้ได้เลยนะครับซึ่งควรทำมากๆนะฮะและส่วนที่แปดนะครับคือส่วนท้ายของสัญญาเนี่ยทั้งผู้จะซื้อและผู้จะขายต้องเซ็นรับรองยินยอมนะครับสัญญาฉบับนี้นะฮะทั้งผู้จะซื้อผู้จะขายถ้าจะให้ดีมีพยานอีกสักสองคนด้วยจะดีมากนะครับและที่สำคัญนะฮะที่อยากให้โน้ตไว้เลยว่าในสัญญาจะซื้อจะขายผมเน้นว่าทุกหน้านะครับควรที่จะมีลายเซ็นของทั้งผู้จะซื้อและผู้จะขายนะครับเพื่อให้มีผลบังคับใช้ตามกฎหมายอย่างถูกต้องนะครับเพื่อที่จะ make sure จริงๆหลายๆครั้งก่อนหน้านี้ผมเองก็เป็นเหมือนกันนะครับว่าผมอะใส่ลายเซ็นไปเฉพาะในหน้าสุดท้ายซึ่งพอลองไปปรึกษากับเพื่อนที่เป็นนักกฎหมายครับเขาบอกว่าควรที่จะมีลายเซ็นทุกหน้านะฮะถึงจะมีผลบังคับใช้ทางกฎหมายแบบ ชัวร์ๆนะครับเป็นประมาณนี้ก็อยากฝากไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับว่าไม่ใช่แค่ว่าเราไปเซ็นหน้าสุดท้ายนะเอาทุกหน้าเลยนะครับเซ็นทั้งชื่อผู้จะซื้อนะฮะแล้วก็ชื่อผู้จะขายครับซึ่งพอเซ็นเสร็จเรียบร้อยเนี่ยต้องให้ทราบตรงกันก่อนนะครับว่าไอ้สัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยเราจะต้องมีสองฉบับนะครับต้องทำกันสองฉบับนะเนื้อหาในสองฉบับนี้เหมือนกันเป๊ะๆเซ็นเหมือนกันเป๊ะๆนะครับสองฉบับนี้แบ่งไปให้ผู้จะซื้อหนึ่งฉบับนะครับไอ้ผู้จะซื้อรับไปผู้จะขายก็เอาไปหนึ่งฉบับนะครับถือไว้คนละฉบับเพื่อเป็นหลักฐานนะครับในการซื้อขายบ้านหลังนี้ซึ่งนะครับผู้จะซื้อก็จะเอาไอ้สัญญาฉบับนี้แหละครับไปทำการยื่นขอสินเชื่อนะครับหรือวันโอนก็ต้องเอาหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายฉบับนี้แหละไปให้กรมที่ดินเพื่อประเมินเป็นค่าใช้จ่ายครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นรายละเอียดที่สำคัญนะครับในสัญญาจะซื้อจะขายบ้านนะฮะที่บอกไปทั้งหมดนี้นะครับก็จริงๆมันเป็นแทบจะเป็นสาระสำคัญในสัญญาจะซื้อจะขายทั้งนั้นเลยนะฮะผมคิดว่าควรจะใส่ใจในทุก detail เลยนะไม่ควรมองข้ามสัก part นึงที่ผมได้พูดไปนะครับเช็คให้ละเอียดตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะครับตกลงกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับการซื้อบ้านหรือการซื้อขายที่ดินของเราเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหามายุ่งวุ่นวายนะครับได้ไม่ต้องทะเลาะกับผู้ซื้อหรือผู้ขายนะฮะก็สำหรับคนที่เป็น owner นะครับอยากจะขายบ้านเองอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวในอนาคตนะเดี๋ยวผมจะทำตัวสัญญาจะซื้อจะขายเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มาทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับเพราะว่ามีคนขอมาเยอะนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวทำแล้วทิ้งไว้ให้เลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวขอเวลาสักนิดนึงนะฮะแต่ส่วนมากนะครับสำหรับคนที่ใช้บริการผ่านพวกนายหน้าอสังหาหรือพวกเอเจนต์เนี่ยเขาจะมีแบบฟอร์มนะครับเป็น pattern ไว้ให้แล้วสิ่งที่เราควรทำนะครับคือเราต้องไปเช็คในสัญญาจะซื้อจะขายของเขาอีกทีนะว่าเขาปกป้องผลประโยชน์ให้เราครบหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าตรงไหนมันขาดไปเนี่ยเราแย้งได้นะเราสามารถแย้งให้เขาแก้ไขได้นะครับเราต้องเช็คนะครับย้ำอีกทีต้องเช็คการซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อคอนโดเนี่ยไม่ใช่ร้อยสองร้อยนะ ของพวกนี้เราต้องใส่ใจในรายละเอียดให้เยอะมากๆนะครับเพื่อผลประโยชน์ของตัวเราเองครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องสัญญาจะซื้อจะขายหวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปนะฮะก็ก่อนจากกันไปนะครับฝากกด subscribe ช่อง Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่นะครับผมจะอัปเดตคอนเทนต์นะครับรีวิวอสังหาริมทรัพย์ที่น่าสนใจสาระความรู้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับให้ทุกคนฟังกันอีกนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ